โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ภูมิธรรมชวนกินข้าวสิบปีฮะ โอ้โห กินข้าว กินข้าวเก่านะ ของไอ้ ไอ้ปูจำนำข้าวเนี่ยนะ ข้าวเก่าค้างโกดังสิบปี บอก อื้อหือ อร่อยมากเลย ยังกินได้ <laughs> โอ้ย นะ นี่มาถึงจุดนี้กันแล้ว สงสัยแกจะไปเตรียมต้อนรับอีปูกลับบ้านแล้วมั้งละมั้งเนี่ยนะ โอ้โห มาอวย อยู่ๆก็มากด ก็เพราะว่าปรากฏการณ์มาอวยจะนำข้าวปูสิบปีไม่กินได้อร่อยมากว่าอย่างนั้นนะ โอ้มาชวนกินข้าวสิบปีแหมแสดงว่าต้องมาชวนแบบว่าต้อนรับยิ่งลักษณ์กลับบ้านแน่ๆ งานนี้ยิ่งลักษณ์คงจะกลับบ้านแน่ๆแหละครับนะดูทรงดูอะไรแล้วนะถึงได้มีนัยยะขนาดนี้ แต่หมอวรงค์แกบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ นะไม่มีทางเป็นไปได้เลยข้าวสิบปีคุณยังกินได้เนี่ยไม่มีทาง เพราะมันต้องลมควันอะไรสองสอง ลมควันลมอะไรนะเป็นเวลาสิบปีอ่ะคิดดูสิมันคงกลายเป็นมอดเป็นแบบ เป็นฝุ่นเป็นผงอ่ะนะหมอวรงค์ก็เลยบอกว่าเอาให้ไปพรรคภูมิพรรคเพื่อไทยเอาไปให้ไปกินเถอะนะเอาให้ทักษิณไปกินเถอะ <laughs> นะคุณทำแบบนี้คุณไม่เนียนนะคุณจะมาแบบว่าแอบแฝงนะเออนะครับ โอ้โห นะคุณทำแบบเนี้ยคุณเอาข้าวเนี่ยไปให้พรรคเพื่อไปหุงแล้วก็ไปให้พรรคเพื่อไทยกินเถอะ นะประชาชนก็ไม่กินหรอก หรือว่าประชาชนก็อยากกินส่วน โดยเฉพาะไอ้ประชาชนเสื้อแดงเนี่ยนะฮะ เออกินไหมเสื้อแดงกินไหมมาหุงข้าวสิบปีกินหน่อยสิ โอ้โห ข้าวนะไม่ใช่แบบวัตถุโบราณนะครับข้าวนะไม่ใช่แบบอะไรยิ่งเก็บยิ่งยิ่งจะอันนี้นะ เออ ถ้าเป็นอ่าพวก เหล้าเบียร์เนี่ยยิ่งเก็บยิ่งดีนะแต่ข้าวนี้มันไม่ใช่นะ นะ โอ้ ก็หมอวรงค์แกก็บอกไอ้ยิ่งลักษณ์มันไม่ได้ผิดเรื่องของการอ่าเขาเรียกว่าอะไรจำนำข้าวหรอกแต่มันผิดเรื่องของการอนุมัติให้มีการจำนำข้าว นะครับ อืมทำอะไรก็คิดถึงหน้าบุญทรงเสียเปียงบ้างที่ต้องติดคุกอยู่ตอนเนี้ย นะ เออ นะแต่มากินข้าวโชว์โอเอาไปหุงให้บุญทรงกินเถอะฮะนะ ข้าวอยู่ในคุกอ่ะนะเอาไปเปลี่ยนเป็นข้าวแดงเอาเป็นข้าวยิ่งลักษณ์อ่ะสิบปีอ่ะเอาไปหุงให้นักโทษกินเถอะ นะครับหรือไม่ก็หุงให้ทักษิณกินอ่ะเอาไปหุงกินดูที่มันกินได้ไหมหรือไม่ก็เอาไปหุงให้นายกเศรษฐา นะที่ชอบไปนั่งกินข้าวกับไอ้แมวอ่ะนะ เออเอาไปหุงให้อูอุ้งอิงกินเอาไปหุงให้ครอบครัวทักษิณ นะเอาไปหุงให้ครอบครัวชินวัตรกิน แหมจะมาชวนประชาชนกินมาโถเอ้ย นะใครจะไปอยากกินใช่ไหมพี่น้อง มีใครอยากกินไหมครับ เสื้อแดงเอาไหม คนเสื้อแดง ชอบมากเลยไม่ใช่เหรอโอ้ทักษิณชอบมากเลยทักษิณเนี่ยเอาไหมเอาไปกินไหม เอาไปแจกคนละโลคนละโล นะครับจริงๆก็น่าจะเปิดโกดังแล้วก็แจกคนละโลละโลนะใครอยากมากินก็มากินนะ โดยเฉพาะไอ้เสื้อแดงเนี่ย นะ โอ้ นะครับเอาหุงเป็นข้าวหมูมันยังไม่ได้เลยนะ ข้าวสิบปีจะบ้าเหรอ เนี่ย พูดมาได้ไงหุงกินข้าวอร่อยมากเลยว่างั้น โอ้โหนะ เออ มันไม่ มันไม่มอดกินเป็นแบบฝุ่นฝุ่นฝุ่นไปแล้วเหรอ นะครับมันอยู่ได้เหรอสิบปีข้าวอ่ะนะ ฮะ โอ้อยากเห็นหน้าตาจริงๆข้าวสิบปีมันเป็นยังไง นะพาไปบุกโกดังหน่อยสินะ โอ้มีการสวมสิทธิ์สวมอะไรหรือเปล่า นะครับ โอ้ยนะ จะเอาจะเอาปูยิ่งลักษณ์กลับมาถึงขนาดแต่ต้องไปกินข้าวสิบปีโชว์นี่ถ้าข้าวอยู่กันยี่สิบปีนี่ไม่ต้องไปกินข้าวยี่สิบปีเหรอ โอ้ กินรสชาติมันจะเป็นยังไงข้าวสิบปีมันไม่แข็งเป็นหินเหรอ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ